สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยสิสองหนุ่ม
สวัสดีครับผมก้องภพจิโรจน์มนตรีครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับเจษฎาจมโนครับ
ในดื้อเฮียแต่ละคนเล่นเป็นใครยังไงบ้าง
ก็ผมนะครับเล่นเป็นเพื่อนของคนเดียวนะครับก็เล่นเป็นเพื่อนที่เป็นนักกีฬานะครับของคนเดียวก็รอติดตามนะครับว่าผมจะมีความสามารถอะไรบ้าง
เออ อืม
ครับผม
แล้วเจมส์ล่ะ
ครับส่วนผมก็เล่นเป็น น้องชายต่างแม่ของพี่คนเดียวนะครับ
อืม
ครับก็ฝากติดตามผลงานในเรื่องได้เลยนะครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะถามก่อน มันเป็นซีรีส์แรกของเราคู่เต็มตัวยังไงบ้าง
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกก็แบบตื่นเต้นมากเลยผมก็แบบ ไปเขามีคลาสให้เรียนฝึกเรียน acting บ้างอะไรพวกนี้บ้างครับก็ เราก็ดูจากรุ่นพี่บ้างว่าแบบทำงานยังไงบ้างก็ทำตามนะครับว่าแบบก้าวตามรุ่นพี่ไปเรื่อยๆอะครับ
อ่ะ
อืมเจมส์อะไรต่อ
เขาก็แบบ รู้ว่าได้เล่นดื้อเฮียก็หาว่าซนก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ที่แบบได้เล่น อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเจมส์เหมือนกัน
อืม อ่ะ แต่ว่าในตัวละครของคุณจะค่อนข้างเป็นคนร้ายอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เราเตรียมเราจริงๆเราต้องแบบพยายามผลักด้านร้ายของเราออกมาหรือเปล่า
เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับ character ให้ได้ครับ
อื มพูดถึงหน่อยเนี่ยเป็น gen ใหม่เจอพี่ๆเขารับน้องยังไงบ้าง
ก็พี่ๆในบ้านใช่ไหมครับ
ใช
อ๋อ่พี่ๆนิสัยดีมากเลยแต่ละคนแบบโอ้โห friendly มากแบบผมเข้าไปวันแรกก็แบบเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างก็แบบ friendly อะครับก็ทำให้พวกเราแบบสบายใจที่อยู่ด้วยกับแบบพี่เขาเข้าหาครับผม
เออ อืมอ่ะของเจมส์รับ
ครับของเจมส์ก็เขา friendly มากเลยครับเขาแบบดูแลเขาเราดีมากเราแบบเป็นเหมือนเป็นแบบครอบครัวของเขาเลยครับ
อ่ะทีนี้ถ้าให้แต่ละคนเลือกหน่อยซิว่าคุณแบบใน gen หนึ่ง gen สองเนี้ยใครคือไอดอลของคุณเลยในดูมันดี อ่ะเลือกมาหนึ่งคน
ใครก่อน
อ๋อผมเจมส์ก่อนก็แล้วกันครับ
เจมส์ก่อน
อ่ะ
ก็ชอบ พี่นุนิวครับ
อ๋อ อ่ะทำไมถึงเป็นพี่นุนิว
เพราะว่าเขา น่ารักแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยครับ
อืมอ่ะแล้วเราล่ะคะ
ของผมก็พี่นัทครับเพราะว่า พี่เขาน่ารักดีก็แบบเออครับแบบพี่เขาแบบดูแบบเออแบบตัวเล็กอย่างเงี้ยครับน่ารักครับ
อื มอืมถ้าคุณมีปัญหาคุณคิดว่าพี่นัทจะปกป้องคุณได้ไหม
สุดๆเลยครับผมว่าพี่นัท
คือคุณมั่นใจขนาดนั้นเลยนะว่า
ใช่เพราะว่าพี่นัทปกป้องผมได้ชัวร์
พี่นัทจะปกป้องคุณได้ โอ้ อะแต่จริงๆดูมันดิเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการ แกล้งอยู่เลยนะพวกคุณไม่โดนมันเป็นไปได้ยังไงก่อนขนาดเจนสองนี่ยังโดนเลยนะ คุณอาเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณกลัวใครมากที่สุด ใครน่ากลัวที่สุดในดูมันดิ
ตอนนี้ยัง
ไม่ที่ไม่ใช่พี่ออฟ
<laughs> ตอนนี้ยังครับ
กำลังจะตอบ
อ่าเฮ้ยคุณไม่กลัวใครเลยเหรอคุณ ใจกล้ามากเลยนะเจมส์คุณใจกล้ามากเลยนี่คุณกำลังท้าทายรุ่นพี่เลยนะ
ครับ
อ่ะคุณกลัวใครบ้างไหม
ก็ยังไม่มีนะครับผมว่าผมก็แสบเอาเรื่องอยู่นะครับก็
เออ
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เอ้ยคุณแสบเหรอก่อนหน้านี้พี่เคยเจอโทมัสโทมัสเขาก็บอกว่าเขาตัวตึงเหมือนกันในรุ่นสามนี่คุณจะขึ้นไฟกับโทมัสหรือเปล่า
ผมว่าผมแบบ สูสีอยู่
สูสีอยู่
ได้อยู่
อ่ะคุณอาจแสดงว่าคุณจะชิงตำแหน่งผู้นำเจนสามจากโทมัสหรือเปล่า
ถ้าได้ก็เอาครับถ้าได้ก็เอา
เอออ่ะถ้าอย่างนี้คุณจะอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายโทมัสหรือฝ่ายกล้อง
ฝ่ายกล้องครับ
นี
เออ่ เพราะอะไรเพราะเขาอยู่ตรงนี้เราก็กลัวเขาเหมือนกัน
ผมมีพวกครับผมมีพวก
<laughs> หรือเปล่า แสดงว่าอย่างนี้คุณก็ต้องแบบ ขี้แกล้งอยู่เหมือนกันนะดูจากทรงแล้ว
ไม่ครับผมไม่ค่อยแกล้งครับ
อ่าอ่ะอันนี้เลยคุณคิดว่าในเพื่อนเจนสามของคุณเนี่ยใครที่แบบน่าโดนน่าแกล้งที่สุดละ เอ้ยจริงเหรอ
อ่ะอ๋อไม่ได้หมายถึงเจมส์นะ
อ่ะ <laughs> เขาว่าเราน่าแกล้งสุดทำไมเราพูดน้อยหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
บอกเขาว่าปานีเราหน่อย ปานีเราหน่อยนะเพื่อนอย่างเงี้ย
ปานี้เราหน่อยนะ
โอเคได้เลย
ขอโทษนะครับ
เออแล้วคุณแบบเอ้ยแต่คุณกล้าสู้กับโทมัสเหรอโอ้โหคุณใจเด็ดเหมือนกันนะ
ครับ
คุณรู้เปล่าว่าเขาเคยประกาศตัวเขาจะเป็นผู้นำคุณอย่างนั้นคุณต้องส่งสารไฟกับเขาหน่อยหรอ
พี่โทมัสถ้าว่างๆเจอผมได้นะครับ
ที่
ที่
ดูมันดิ
ดูมันดี
เออแต่เขาก็โตกว่าเรานะ
จริงครับกล้ามโตแล้ว
เออดูเต็มเงียบเลยอ่ะคืออะไรเพราะว่าก็กลัวเขาอยู่ฝั่งเขาไว้ก่อน
ใช่ครับก็กลัวไว้ก่อนครับ
หรือว่าคุณพูดไม่เก่งแบบว่าอยู่เงียบๆดีกว่า
อยู่เงียบๆดีกว่าครับ
เออคุณคิดว่าจะเอาใครไปอยู่เงียบๆกับคุณในเจนสาม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นกล้องเหมือนกันนี่แหละครับ
<laughs> คุณจะเอาเขามาอยู่เงียบๆกับคุณได้ยังไงคุณดูเขาพูดก่อนแบบว่าคุณได้ฟังอย่างเดียวเลยนะ คุณไม่คิดจะดึงเพื่อนคนอื่นเลยเหรอ แบบไปตั้งกลุ่มเงียบๆอยู่เงียบๆคิดว่ามีใครไหม
คิดว่านะครับ
เฟิร์สวันไหมเอาไปอยู่เงียบๆด้วยกัน น้ำปิงไหม
น้ำปิงเหรอครับ
อ๋อน้ำปิงตั้งเงียบสร้างแบบความเงียบ
เดี๋ยวแก๊งนี้เดี๋ยวกล้องเอาไปคุมเองครับแก๊งนี้เดี๋ยวกล้องไปลากมาหมดเลยกันอยู่ทีมกล้อง
ใช่ครับ
นี่คือคุณจะปั่นใช่ปะเออ ยังไงคุณนี่คือคุณคิดว่าคุณไม่กลัวใครเลยเหรอ
ก็ยังไม่ค่อยกลัวนะครับ
พี่ซีก็ไม่กลัว
โอ้ยอันนั้นอาจจะกลัว
<laughs> เอาไหนบอกไม่กลัวไง
โอ๊ย
อ่ะพี่มาคุณไม่กลัวเหรอตัวอย่างใหญ่เลยนะ เออไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวก็ได้ครับ
<laughs> กูก็ได้เอออ่ะแล้วเจนสองเราไม่กลัวพี่เนทเนี่ย
อ๋อพี่เนทใจดี
อุ้ยทำไมคุณบอกพี่เนทใจดี
ก็พี่เนทจะ friendly ครับก็แบบโอ้โหมาวันแรกพี่เนทก็ชวนผมคุยเลยอะ
อืม
แต่ว่าพี่เนทก็น่ากลัวเหมือนกันนะเมื่อก่อนผมเคยดูแบบ พี่เนทเขาเคยเล่นเรื่องแบบ
เออ เขาปั่นอยู่นะพี่เนทอะรู้ใช่ไหม
ครับครับผม
เอออันนี้ก็คืออยู่เงียบเงียบลำพังไป
ใช่ครับ
เราจะแบ่งโซนเป็นโซนเงียบกับโซนปั่นใช่ไหมแบบนี้ถูกไหม
ถูกครับ
<laughs> ทำไมเงียบขนาดนี้กล้องกล้องอยู่ข้างล่างมันมีไหนคุณเมาเพื่อนข้างๆคุณหน่อยสิอ่ะเอาถามเลยคุณเจอกันครั้งแรกคุณรู้สึกยังไงบอกเพื่อนข้างๆเลยไม่ต้องใครเลย
ขอคิดแป๊บนึงนะครับเจอวันแรก อ๋อ ตอนเจอวันแรกเจอตอนไปถ่ายงานครับก็แบบก็ไม่ค่อยได้คุยวันแรกผมไปสายผมไปเขากลับแล้ว <laughs> ผมไปช้า ก็แบบตอนเจออีกครั้งหนึ่งก็เจอตอนแบบ น่าจะเจอในบ้านเลยครับก็แบบ เจมก็แบบ เข้ามาชวนคุยชวนเล่นแบบผมอยู่วัยใกล้ๆกันอะแบบสองคนแบบเด็กที่สุดแบบ ชวนเล่นเกมกันครับ
อืม
ก็คนอื่นเขาก็แต่งหน้าพวกผมก็นั่งเล่นเกมกัน
ในเจสามพวกคุณเด็กสุดเลยเหรอ
ใช่ครับพวกผมสองคนเด็กสุด
ใช่ครับ
อื มแล้วคุณเห็นเขาครั้งแรกคุณรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอุ้ยใครอ่ะ
ใคร ปั่นดีไหม เขาจะมาเป็นเพื่อนที่พอปกป้องเราได้ปะแบบนี้ปะ คิดแบบนั้นไหม
<laughs> ได้ครับ
อืม
คิดว่ามาปกป้องคุณได้ โอ้คุณเพื่อน
แล้วก็แกล้งได้ด้วยเหมือนกันครับ
อะไรนะ
แล้วก็แกล้งเราได้ด้วยเหมือนกันครับ
แกล้งเราได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อ๋อก็คือคุณจะอยู่เงียบๆยอมให้เพื่อนแกล้งแบบนั้นเลยเหรอไม่คิดจะสู้เพื่อนเลยเหรอเนี่ย
ก็อาจจะมีสู้นิดนึงครับ
โอ้ย
เออ
แต่ก็เตรียมตัวไว้นะกล้อง
นี่เขาพูดเก่งนะคุณว่าเขากับโทมัสใครพูดเก่งกว่ากัน
ผมคิดว่าโทมัสครับ
เฮ้ยไหนบอกอยู่ทีมเดียวกันไง
เออไม่เขาบอกว่าโทมัสพูดเก่งกว่าไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ่างั้นในฐานะลูกทีมบอกโทมัสหน่อยสิว่าแบบเออเนี่ยหัวหน้าทีมเรา บอกโทมัสสิ
บอกเร็วบอกเร็ว
พี่โทมัสเหรอ
ใช่พี่โทมัส
เฮ้ยพี่โทมัสครับหัวหน้าทีมผมนะครับ
เจอได้ครับพี่โทมัส รอเล่นนะครับ
อ่ะ โอเคอ่ะงั้นสุดท้ายเราสองคนฝากผลงานหน่อยสิให้แฟนๆหน่อยคนละหนึ่งประโยคในการตกแฟนๆหน่อยสิว่าแบบมาเป็นแฟนคลับผมเร็วครับแล้วก็แบบฝากไอจีให้กดไลค์หน่อยสิ อ่ะใครเริ่มก่อน
ผมก็ได้ครับ
เอาเลยครับ
ก็ฝากผลงานพวกผมด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของพวกผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ IG ผม KONGJIRO ก้องจีโร่นะครับฝาก follow แล้วกดไลค์ทุกรูปด้วยนะครับขอคอมเมนต์แบบปั่นๆทุกรูปเลยครับ
อืม
ครับผม
อ่ะ
ครับของเจมส์นะครับก็ขอฝากติดตามซีรีส์เรื่องแรกของเจมส์นะครับก็คือเรื่อง ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับ IG ของเจมส์ก็คือ jem.jsd นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ